กูว่ากูเกิดมาเพื่อพิสูจน์ให้โลกได้รับรู้ว่า ว่าผีมีจริง
กูเอาด้วย
แต่ยุคนี้กล้องแม่งเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดทำไมไม่มีคลิปถ่ายติดผีจะจ่าโผล่มาบ้างวะ
หรือพวกเราแม่งจะหลอนกันไปเอง
หลอนเห็นภาพเดียวกันเป๊ะเนี่ยนะ
พี่เป็นหมอ พี่ไม่น่าจะเชื่อเรื่องแบบนี้หรือเปล่าคะ
กูทำพิธีกรรมทุกอย่างที่เขาบอกว่าทำให้เห็นผีที่แม่งบอกเฮี้ยนๆน่ะกูไปมาหมดแล้ว
ปัญหาเดียวเลยเว้ยเราต้องหาผีที่รู้จักมาร่วมทดลองกับเราให้ได้
กลัวอะไรอะพี่หนูไม่เข้าใจเลยอะมันไม่ safe ตรงไหนเนี่ยพี่มัน safe โอเคป่ะพี่
มึงออกมาดิวะ อีกนิดเดียวผมกำลังจะทำให้ผีปรากฏตัวได้นะ
ประตูความลับจักรวาลแม่งเปิดขึ้นต่อหน้าพวกเราแล้วเว้ยความอยากรู้ของกูมันหยุดไม่ได้แล้ววะ
กูไม่หยุด